สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SNC FISHSHOP นะคะ ในช่วงของ SNC Story แบบนี้วันนี้เราอยู่กันที่สุวลัยมัจฉาฟาร์ม อีกเช่นเคยนะคะ ที่พี่โซเนี่ยได้ให้สัญญาไว้ว่าวันนี้เนี่ยจะพาน้องเจลนะคะ ไป ดูไข่ปลาซัคเกอร์ แล้วก็รู้จักกับตัวซัคเกอร์ แต่ตอนนี้เนี่ยหาเจ้าของฟาร์มยังไม่เจอนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตามหาพี่โซกันค่ะว่าเขาอยู่ตรงไหนกันแน่นะ ทุกคนแล้วเราก็เจอพี่โซแล้วนะคะ น่าจะดูตัวปลาซัคเกอร์อยู่ที่บ่อนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามสัญญาใช่ไหมที่พี่โซบอกว่าจะพาพี่เจลเนี่ยไปดูไข่ซัคเกอร์
ใช่
ใช่ปะแล้วก็
เรา
ดูพูดได้ว่าเพศของมันเนี่ยเป็นยังไงพ่อแม่พันธุ์เป็นยังไงใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ อันนี้ก็คือบ่อพ่อแม่พันธุ์บ่อแรกเนาะ ก็คือดูเอกลักษณ์ก็คือจะมีไม้ปักไว้
ไม้ปักไว้นี่คือยังไง
ไม้ปักเนี่ยคือมีรูปลาซัคเกอร์อยู่ มีพ่อแม่ที่ฟักไข่ในรูอยู่ แล้วก็จะมีไข่อยู่ในรู เดี๋ยววันนี้จะพาไปงมไข่ปลาซัคเกอร์
ก็คือชุดพร้อมมากนะคะเพื่อนๆ คือพร้อมแล้ว พร้อมที่จะงมแล้วว่าไม่เคยนะ
ใช่
น้องเจลก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันไข่ในรู แล้วก็มีลักษณะเป็นยังไง
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับมันว่ารูเป็นยังไง หน้ารูปลาซัคเกอร์เป็นไง รังเป็นยังไง เดี๋ยวเราได้รู้วันนี้ แต่เดี๋ยวพี่จะพาไป ฝั่งนู้นก่อน ก็คือมีอยู่2บ่อ ก็คือเราจะไปเก็บจากฝั่งนู้น แล้วเข้ามาบ่อนี้บ่อสุดท้าย ก็คือบ่อนี้จะเป็น เด็ดที่สุด
เด็ดที่สุดก็ต้องเก็บของเด็ดๆไว้โชว์ทีหลังใช่ไหมคะเราไปดูบ่อแรกๆก่อนเอาไปกันเลยไหมคะ
โชว์ที่หลังเราก็ต้องไปดูบ่อเล็กๆก่อน ไป
โอเคค่ะ อันนี้ก็ถึงบ่อที่พี่โซบอกว่าเป็นบ่อที่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหญ่ที่สุดในฟาร์ม
ใช่ เพราะบ่อนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็น่าจะประมาณ 60-70 เซน แล้วเราจะลงแล้วก็ อุปกรณ์ที่เราจะไปด้วย
อุปกรณ์ของเราวันนี้
วันนี้ก็จะมี
ก็จะมี
กระมัง สวิงตาถี่นะ
แล้วก็
สายยาง
อันนี้ไว้ทำอะไรคะ
อันนี้ กระมังไว้ใส่ไข่ อันนี้ไว้กองลูกปลา สวิงเนี่ยไว้กองลูกปลาเวลาที่ปลามันฟักเป็นตัวแล้วโดยที่เราไม่ทันได้เก็บไม่ทัน เราก็จะใช้สายยางนี้ดูดขึ้นมา ใส่สวิงกอง
ดูดโดยใช้
เราจะมีวิธีดูดโดยที่ไม่ต้องใช้ปาก เราจะใช้วิธีลักน้ำเหมือนการลักน้ำ
อ๋อ ใช่ไหม <laughs> ใช่ปะหรือว่าไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะปิดหัวไว้ข้างนึงปิดหัวข้างนึงแล้วเนี่ยเอาอีกข้างนึงแหย่เข้าไปรูไปถึงก้นรูแล้วเราจะดึงนิ้วตรงนี้ออกเพื่อให้น้ำมันพุ่งขึ้นมาแล้วลูกปลาก็อยู่ในสายยาง
เพื่อนๆอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่โซพาไปเลย
ใช่เดี๋ยวเราลงบ่อนี้ก่อน
หนูลงด้วยนะ
อ่ะได้
ไม่เป็นไร
เราก็จะไปเรื่อยๆแต่พี่บอกเลยไม่พลาด
ก็คือเราก็ใช้วิธีในการฟันค่อยๆเลาะบ่อไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลาะเขาเราเลาะรูปมันไปเรื่อยๆเราก็จะเจอ อันนี้รูใหม่ที่เราเจอ
รู้ใหม่นะเพื่อนๆ
โอเคมีไข่ให้ดูขอไม้ก่อน
ไข่ได้ด้วยอยากเลย
อันนี้มีไข่ให้ดูแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้ดูแต่รู้แล้วว่าจับสัมผัสรู้แล้วว่าเป็นไข่ใหม่แน่นอนน่าจะเหลือง
วิธีการดูว่ามันเป็นไข่ใหม่นี่มันดูยังไงคะพี่โซ
ไข่ใหม่สีมันจะเหลือง แล้วถ้าจับอยู่ในน้ำเนี่ยไข่รังมันจะนิ่มมันจะไม่แข็ง
อ่า
แต่ถ้าพอมันจะฟักเป็นตัวแล้วเนี่ยไข่มันจะแข็งขึ้นแข็งตัวขึ้นมากกว่าไข่ใหม่
ค่ะ
ไข่ใหม่เนี่ยเหลืองแน่นอน 100% พูดได้โดยที่ไม่ต้องขึ้นมาดูเลยว่าเป็นไข่ใหม่หรือไข่เก่าแต่รู้เลยว่าไข่ใหม่แน่นอน
ขั้นตอนแรกคือเราจะ
เอาไม้ปักไว้ก่อน
เอาไม้ปักไว้ก่อน
เพื่อทำสัญลักษณ์ว่า
อันนี้คือไข่ใหม่
รูมันอีกหนึ่งรูที่เราเจอ เนี่ยไข่ใหม่ว้าว
อ๋อ
อันนี้คือไข่ใหม่
เหลืองมาก
เพิ่งจะไข่ ระยะเวลาอีก2 วัน ถึง3 วันถึงจะเก็บได้แน่นอน และทีนี้เราก็ต้องเอาไข่เขาเก็บไว้ในรูที่เดิมและต้องเอาให้ถึงก้นรูที่เดิม
ต้องรอ เพื่อที่จะอีก 2-3 วันเราก็มาเก็บที่ตรงที่เราปักไม้ไว้ตรงเนี้ย
ใช่ ใช่และทีนี้เราจะรู้แล้วว่าตรงนี้มีไข่ ทีนี้เราจะทำยังไงให้รู้ว่ามีไข่อยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องควานทั้งหมดใช่ไหม เราก็จะจกดินในบ่อเขานี่แหละ แล้วก็ปักไว้ที่หัวเขา
อ๋อ
เพื่อทำสัญลักษณ์ว่าตรงนี้มีไข่ โดยที่เรารู้ทันทีว่าตรงนี้มีไข่นะ และไข่ในอีกกี่วันถึงจะเก็บได้
แล้วรู้ได้ไงว่าจะอีกกี่วันคะ
ดูจากสี
สีเนาะ
เพราะตอนนี้สีมันออกส้มแล้ว แต่ว่ามันยังถ้าใหม่เลยก็คือเหลืองเหลืองอ่อยเลยเดี๋ยวถ้ามีอีกก็น่าจะได้ดูกันว่ามันจะใหม่
ลำไป
มันจะเป็นแบบไหนรูนี้เพิ่งขุดเสร็จยังไม่มีไข่
อันนี้คือชำนาญโดยไม่ต้องใส่แว่นหรืออะไรลงไปดูเลยนะว่าแบบตรงนี้มันมีรูใช้สัมผัสเอา
อ่ะเดี๋ยวลองสัมผัสก่อนอันนี้คือ รูช็อกเกอร์มันจะไม่ใช่
<laughs> ไหนนะ
มันจะเนียนๆเตียนๆ
เออใช่ใช่
มันจะผิดจากข้างๆอ่ะนี่ข้างๆเป็นไงมันจะสากๆแต่รูช็อกเกอร์มันจะเตียนเลยและเอี่ยมเลย
รู อ๋อใช่ ความรู้สึกคือมันจะแบบ
รูเขาจะเอี่ยมมาก
เหมือนแบบดินเหนียวที่ลื่นๆ
รูเขาจะเอี่ยมมาก เหมือนเขาขัดไว้หมดแล้ว
ก็คือใช้ท้องเนี่ยแหละ
มันจะเอี่ยมเลยใช่ ก็คือรูมันจะเอี่ยมไปเลยโดยที่เราจะรู้ได้เลยว่าเป็นรูช็อกเกอร์แน่นอน อันนี้รูใหม่อีกหนึ่งรู
รู้ที่
และมีไข่ อันนี้ไข่ใหม่
เราต้องจับไข่
ไข่ใหม่เหลืองอิดเลย
อันนี้ใหม่กี่วันคะใหม่เอี่ยมเพิ่งไข่
อันนี้ใหม่เลยเพิ่งจะไข่ แน่นอน เพิ่งจะไข่เหลืองอ่อยเลย
อันนี้ก็ต้องปักไม้
ปักไม้แล้วก็ต้องเอามันไปเก็บไว้ที่เดิม แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ก็คือดิน
เสียวแตกอะ
อย่าสั่นดิ
<laughs>
พี่ยังไม่สั่นเลย
เสียวแตก
พี่ยังไม่สั่นเลยนี่คือพ่อแม่เก่า รังก็จะใหญ่ ไข่ก็จะรังใหญ่
ทำไมถึงเขาถึงขุดถึงจะรู้ว่าเป็นพ่อแม่เก่าแล้วสังเกตจากการรังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เราสังเกตจากไข่รังใหญ่แต่ถ้าเป็นพ่อแม่ใหม่ไข่ก็จะรังน้อยกว่านี้
อืม
ลงไปอีกนี่รังใหม่อีกรังนึงแต่ว่าไข่น่าจะ ยังไม่ใหม่อีกยังใหม่อีกแต่รังใหญ่รังเนี้ยน่าจะมาประมาณ 3,000 ตัวคร่าว
นี่เพื่อนๆ
ๆคร่าวๆ 3,000 ตัวนะ
3,000 ตัวนะ นี่ก้อนนี้ 3,000 นะจ๊ะ ในช่วงไหนอะคะพี่โซที่แบบซักเกอร์เขาสามารถออกไข่ได้ดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือฤดูนี้พอดีฤดูฝน
ฤดูฝนนะคะ
ช่วงปลายฝนต้นฝนเนี่ยไข่จะดีมากเพราะช็อกเกอร์จะไข่เยอะมาก ถ้าวันนี้ดวงดีก็ได้ดูทั้งหมดในการเก็บไข่ช็อกเกอร์เก็บลูกช็อกเกอร์ ในแบบที่ว่าได้ดูทั้งดูดลูกขึ้นได้ดูทั้งแบบที่แบบไข่แก อย่างนี้เราจะได้เห็นทั้งหมดเลยวันนี้พี่จะอธิบายให้หมด รังนี้ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าที่มีดินเนี่ย
แล้วมันมีไข่อยู่แล้ว
คือมันมีไข่อยู่แล้ว แต่เหตุผลที่ว่า จะมีไหมอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าศัตรูของช็อกเกอร์ไข่ช็อกเกอร์ก็จะมีปูเรามาลุ้นกันว่ายังอยู่ไหม
ยังอยู่ไหม
เกมไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วคือเขาอย่างนี้โดนกิน
โดนปูกินไปแล้วไป ย้ายอีกบ่อหนึ่งดีกว่า
ไปอีกบ่อหนึ่งนะคะเพื่อนๆคือตรงบ่อนั้นจะเป็นในส่วนของอะไรคะพี่โซ
ใช่ ช็อกเกอร์ใหม่
ซักเกอร์ใหม่
ปีนี้เลย
อันนี้เป็นบ่อที่2ที่พี่โซจะพาเราดำลงไปนะคะก็คือเป็นบ่อซักเกอร์ใหม่ ใช่ไหมคะในฟาร์ม
ใช่พ่อแม่ใหม่ปีนี้เลย
พ่อแม่ใหม่
เฮ้ย
จริงๆเรามีโอกาสเจออย่างอื่นไหมคะพี่โซ
หอยเนี่ย
<laughs>
ไปบ่อ
ซักเกอร์ตัวเท่าไหนมันสามารถออกไข่ได้แล้ว
ก็ประมาณ 7-8 นิ้ว รูนี้มีตัวแต่ไม่น่าเยอะเท่าไหร่ เพราะขึ้นมือไม่เยอะเท่าไหร่
มีตัวนี้หมายถึงว่าตัวลูกของซักเกอร์
ลูกช็อกเกอร์เพราะว่ามันดีดขึ้นมือ เราจะรู้ว่าลูกมันจะคอยมาเกาะตามมือ
วิธีการดูดก็คือ
อย่างนี้ก็จะหนึ่งหัว อุดไว้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เอาอีกข้างนึงอะที่มีน้ำมาใส่เข้าไป แต่ต้องหารูให้เจอก่อน แล้วก็ยัดไปให้สุดรู
แล้วก็แยกเข้าไปในรู แล้วก็ปล่อยนิ้วแล้วก็กดให้น้ำเข้าใช่ไหมคะ
ปล่อยนิ้ว กด แต่นี้ยังไม่เข้าเลยนะเดี๋ยวดูว่ามีตัวป่ะ ว่าข้างนี้ไม่ถนัดต้องเอาข้างนี้แหละ
ยัด แล้วก็ปล่อยรูแล้วก็รอน้ำเข้า
น้ำไม่ขึ้นอันเนี้ยอุ้ย
รอน้ำเข้าแล้วก็อุด
สุดเกินแน่นเกิน ไม่น่าเห็นว่าสายยางไม่ใส่เลย เนี่ยตัว
มีไหมคะ มีตัวไหมอ๋อนี่ไง อันนี้จะเป็นซัคเกอร์เผือกเลย
ใช่ลูกมันเผือกแท้ๆแน่นอน
เผือก
อันนี้ที่ดูเนี่ยนะน่าจะออกมาแล้ว2-3 วัน เพราะตัวเริ่มใหญ่แล้ว
เขาก็จะอยู่ในรูนั้นเหรอ
ใช่เนี่ยรูนี้มีแค่นี้เพราะว่าไม่เยอะ รูนี้มีไม่เยอะรูนี้มีแค่นี้เดี๋ยวเราจะร่อนเอาดินออกแล้วเราจะเอาลูกเขาใส่ไว้ในกระมัง
หนูจับกระมังให้ไหม อยากมีส่วนร่วมอ่ะ <laughs> อยากมีส่วนร่วมอ่ะ
อาร์ตเดี๋ยวอาร์ตไล่ไปดิ
อันนี้คือลูกปลานะคะเพื่อนๆ ที่แบบว่าตอนอยู่ในโพรง นี่อายุประมาณ 2-3 วันออกจากไข่แล้ว ตรงนั้นคือ อ้าว <laughs> ต่อไปบ่อสุดท้ายค่ะเพื่อนๆที่พี่โซเขาจะพาเราไปเก็บไข่นะคะนู่นเขาไปนู่นแล้วน้องเจลยังไม่เดินไปไหนเลยนะคะเดี๋ยวรีบไปก่อนนะคะพาไปดูว่าเขาเก็บไข่กันยังไง
บ่อนี้ใหญ่
อันนี้เป็นบ่อที่3ก็คือใหญ่ที่สุดในฟาร์มมีโอกาสเจอไข่เยอะไหมคะ
เยอะมากเพราะว่าเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าที่เราไปเจอ2บ่อนั้นมา
เยอะที่สุด
เพราะว่าที่นี่จะปักไม้ไว้แล้วเยอะเหมือนกัน แล้วก็จะหารูใหม่ด้วยเหมือนเดิมรูแรกก็มีไข่พอดี
เรียบร้อย รูแรกก็เจอเลยค่ะเพื่อนๆ
อ่ะ เอาไม้ปักไว้ก่อน เดี๋ยวหาไม่เจอ เดี๋ยวหารูไม่เจอ อันนี้ก็น่าจะแก่เหมือนกันใช่แก่เหมือนกันนี่แดงๆจะเห็นชัดกว่า
นี่สังเกตนี่จุดๆแดงๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็คือ
ใช่ใช่ อันนี้ไข่พร้อมฟัก
พร้อมจะออกเป็นตัวแล้ว
ออกเป็นตัวแล้ว
อันนี้กี่วันคะ
ไข่เนี่ยพี่ไม่มั่นใจเพราะว่าที่นี่ยังไม่ได้ลงงมเลยเพื่อเก็บไว้ให้ทางช่องเนี้ย มา
เป็นไงทุกคนได้ดูพร้อมกันเลยนะคะแล้วก็กว่ามันจะฟักเป็นตัวเนี่ยอันนี้โอกาสที่จะฟักเป็นตัวแน่นอน
ถ่ายแล้วก็ ใช่ ไม่เกินวันนี้ไม่เกินคืนนี้
ไม่เกินคืนนี้นะคะ
ใช่เป็นตัวแน่นอนเต็มกำมังแน่นอน
อันนี้เราก็จะเก็บใส่กระมังแบบนี้ไว้
ใช่ <coughs> มีแต่ว่ารังเล็กนิดเดียวนี่ไข่พร้อมฟัก
มี
นี่คือไข่แตกโดยการทำลายของปู
มันก็จะยุ่ยออกมาแบบนี้ใช่ไหมไม่เป็นก้อนแบบนี้
ใช่ ไม่เป็นก้อนแบบนั้น ก็คือเนี่ยพร้อมฟักตัวมันจะเป็นตัวเห็นชัดเลยว่า เนี่ยแดงๆเป็นตัวชัดเลยว่าไข่พร้อมฟักแต่ไข่เสียก็มีก็คือสีขาวขุ่นๆเหลืองๆขุ่นๆนี่คือไข่เสียและแน่นอน 100% ไม่มีตัว แต่เนี้ยเราก็จะได้อยู่ประมาณ200ตัว รูนี้ก็มีไข่เหมือนกันรูข้างๆกันก็มีไข่
เหมือนว่าจะได้ บ่อนี้จะได้ไข่เยอะ
และไข่ก็พร้อมฟักเหมือนกัน
โอ้โห อันนี้ก้อนใหญ่มาก
ก็คือพ่อแม่ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ2ปีได้แหละ
อันนี้จนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เก่าไปคะบ่อเนี้ย
2ปีเก่าอยู่
พี่โซถ้าสมมติว่าหนูทำกระมังคว่ำอ่ะ
เรียบร้อย
<laughs>
เราก็จะไม่ได้ดูปลาที่อนุบาลแล้วล่ะ พี่บอกเลย หมดกันที่ทำมาที่หามาทั้งหมดทั้งมวลไม่เจอแล้ว รูนี้มีตัว อันนี้ตัวเก่าแต่เยอะแน่นอน
ตัวนี่หมายถึงว่าไข่นี่เป็นตัวแล้ว
ลูกช็อกเกอร์เป็นตัวแล้ว
เราก็ต้องทำการ
ดูดมันขึ้นมาใหม่ ทีนี้เราได้ดูดูดชัดๆเพราะว่ารูเนี้ย มันสะอาดกว่า ก็จะขึ้นเป็นตัวมาแล้ว นั่นกี่วัน ประมาณ คร่าวๆ
สี่ละ
4 วันเพราะตัวใหญ่เลย4 วันตัวก็จะผิดปกติใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
แต่ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่าชุดแรกที่เราขึ้นมา ก็คือความรอดอันนั้นโอเคแล้วความรอดของเขารอดแน่ๆถ้าเราอนุบาลไปยังไงก็รอด
ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
เราไม่สามารถนับได้ว่ากี่ตัวเนี่ยคือดินหน้ารูของช็อกเกอร์เราไม่ต้องไปทำ
เนี่ย ดูเพื่อน
เนี่ย
ไม่เห็นภาพเมื่อกี้น้องเกลล้วงเข้าไปแล้ว
ดินหน้ารูจะเป็นอย่างนี้ มันจะเรียบลื่นๆไปเลยใสๆเลย โดยที่เราไม่ต้องเอามือไปปาดของเขา ก็คือหน้ารูที่เราล้วงเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เราจะรู้เลยเป็นรูช็อกเกอร์
หนูขอดู ต่อไปก็จะเป็นวิธีการไป
จะไป อนุบาลไข่แล้วก็ทำไข่ให้ออกเป็นตัว
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูวิธีการอนุบาลกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีหลังจากที่เราขึ้นมาจากบ่อดินแล้วใช่ไหมคะก็จะเป็นวิธีการเอาไข่เนี่ย มาทำยังไงนะพี่ไปร่อนเนาะ
อันนี้ไข่ฟอง
ไข่ฟอง
ใช่ เอามาร่อนให้ตัวออกเพราะตัวมันจะมุดอยู่ในไข่
อ๋อมันจะมีตัวเหรอคะ
ใช่ตัวที่มันฟักแล้วเนี่ยสมมติก็ไปแอบ
อ๋อ ก็จะมาร่อนก่อนแบบนี้
ใช่ครับ
อ๋อมันจะมีตัวในเนี้ยที่ติดกับไข่ก็คือเขาเนี่ยเอามาร่อนเอาไข่ที่เป็นฟองเนี่ยมาร่อนเพื่อที่จะเอาเป็นที่เป็นตัวแล้วเนี่ยร่วงลงไปข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ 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 เพื่อแยกฟัก
อันนี้คือที่เป็นไข่
ที่เป็นไข่เนี่ยเราเก็บไว้แล้วเราจะไปอนุบาลอีกทีนึง
ก็คือไข่ออกแบบนี้
ใช่
อยู่ในนี้เลยเหรอคะหรือว่า
ไม่เดี๋ยวเราจะใส่กระมังกันในการทำลูกมันออกมา
กะละมัง
เราจะใช้กระมัง เพาะพันธุ์ดีกว่าแต่ในการ
แล้วที่เป็นตัวก็คือไว้ในบ่อนี้เลยเหรอคะ
ใช่เราจะไว้ในบ่อที่อนุบาลเป็นตัวแล้วเท่ากับเขา
ที่ไซส์ใหญ่กว่าไม่ได้นะ ไว้ได้ไหม
ได้ รวมกันได้แต่ว่าเราจะมีบ่ออนุบาลลูกซัคเกอร์อยู่แล้ว
รวมกันได้ค่ะ
ในที่นี้ รอวันที่เราจะไปตีกระชังลงกระชังลงบ่อดินทีนึง
ไปขุนอีกทีนึงให้มันโตเนาะ
ใช่ขุนทำไซส์ให้มันโต ทีนี้เราก็จะเอาตัวเนี้ยใส่บ่ออนุบาลของเราก็คือบ่อนี้
คือบ่อไหนคะ บ่อตรงนู้นนะคะ
ซึ่งมีลูกปลาซัคเกอร์อยู่แล้ว
ก็จะมีลูกที่เป็นข้อเก่าๆเนาะ
ใช่
อยู่ก็มารวมกันได้นะคะ
ใช่เพราะซัคเกอร์เป็นปลาที่ไม่กัดกันเราขุนรวมกันได้
นี่ โอ้ยเยอะมาก ตอนแรกอยู่ในกระมังดูไม่เยอะนะ
ใช่
พอออกมาแบบนี้คือเยอะมากนะคะ
เยอะมากเยอะมาก แล้วทีนี้เราจะมาอนุบาลไข่กันว่าอนุบาลยังไงให้เป็นตัว
แล้วหลังจากนี้ อันนี้เป็นไข่ที่เป็นฟองนะ ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะฟองส้มๆ
ใช่ เราก็ทำนี้เราจะเก็บไข่มันขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ปัดอย่างนี้
ตอนแรก ใส่เข้าไป
แล้วเราก็ใส่ออกไว้ตรงกลาง ใ
ทำไมถึงต้องใส่ออกไว้ตรงกลางคะ
ห้เขาเป่าไข่ ไข่จะได้แตกตัวไวขึ้น
แล้วก็ไข่กองรวมไว้ที่ออกแบบนี้
ใช่และไข่จะแตกตัวไวขึ้น พอแตกตัวแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือไข่ที่แตกตัวแล้วจากไข่หนึ่งรัง หนึ่งรัง
หนึ่งลังเมื่อกี้
ใช่รังเมื่อกี้หนึ่งรังก้อนเดียวก็จะได้ลูกปลาขนาดนี้
ก้อนหนึ่ง โอ้เยอะมาก
นี่ก็จะประมาณ1,000 กว่าตัว ถึง 2,000 ตัว
แล้วหลังจากนี้เราก็
ก็เอาลงบ่ออนุบาลเหมือนเดิม
เหมือน step นั้นเลยแต่แค่อันนั้นน่ะเขาฟักออกมาเป็นตัวแล้ว
ใช่
เราก็
ใช่
ลัด step ไป
ใช่อันนี้เราก็จะไปดูพ่อแม่พันธุ์ จะดูชัดๆเลยก็ คือที่หน้าเลย ถ้าคัดง่ายๆคือนะใช่จุดบ่อมๆตรงกลางของจุดเนี้ย
นี่
เนี่ยตัวผู้แต่หน้าเรียวๆยาวๆอย่างเงี้ยมันมนเงี้ยคือตัวเมีย
ง่ายๆคือสังเกตง่ายๆนะคะเพื่อนๆคือโครงหน้าเขาเนี่ยจะชัดก็มีกรอบหน้าชัดแบบนี้เห็นกระดูกคล้ายๆว่ากระดูกชัดนะคะ
ใช่ ชัด ใช่ ใช่ตัวเมียน่าจะมนมน
ส่วนตัวเมียหน้าอวบๆหน่อย
มนมนอวบๆตัวผู้น่าจะเรียวๆแหลมๆนิดนึง
ไหน
ตัวผู้ตัวเมียดูง่ายๆตัวผู้จะยาวกว่า และหน้ามันจะเรียวกว่าเนี่ยชัดเลยมันจะเห็นได้ชัดว่าตัวผู้จะยาวกว่าเรียวกว่าชัดเลยตัวเมียท้องก็จะป่องตัวผู้มันจะออกหุ่นเพียวๆ
ตัวผู้ยาวกว่า นี่ โอ้โหวันนี้ความรู้แน่นมากแล้วก็น้องเกลเนี่ยเป็นคนยังแบบก็ยังไม่แบบไม่ใช่คนมีประสบการณ์เยอะด้วยแล้วก็พี่โซเนี่ยเปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ในฟาร์มนะคะแล้วแบบได้ประสบการณ์เยอะมากวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โซมากๆเลยนะคะ
ใช่ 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 ก็จะบอกไว้ท้ายคลิปนิดนึงเนาะว่าการที่เราเลี้ยงปลาพวกนี้มันเป็นสปีชีส์ที่มันมาทำลายธรรมชาติ เราอย่าไปปล่อยลงแม่น้ำลำคลอง คือไม่ไหวยังไงก็ เลี้ยงไปก่อนเพราะเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่แรกหรือถ้าเราจะเพาะพันธุ์ในที่ของเรา ไม่มีหลุดไปข้างนอกแน่นอน
แล้วที่เนี่ย
และมันจะไม่ทำลายสปีชีส์ของเรา
ใช่
และปลาแม่น้ำของเราปลาดั้งเดิมของเราจะไม่หายไป เขาเรียกว่า alien species
คนที่ดูอยู่ก็สามารถไปหาประสบการณ์เงี้ยทำตามได้ใช่
ประสบการณ์ได้ทำได้สร้างอาชีพได้
ใช่
ในที่นี้มันได้หลายๆอย่าง มันไม่มีใครเริ่มเป็นตั้งแต่แรก
ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ถ้าเราเริ่ม ตั้งแต่ถ้าเราเริ่มนะตอนนี้ความสำเร็จมันก็จะไวขึ้น แต่อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มอะไร ทำด้วยใจรักไหมหรือทำด้วยค่าเงินถ้าจำด้วยใจรักมันจะอยู่กับเราได้นานขึ้น แต่ถ้าทำด้วยแค่เงินเราอยู่กับมันได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็หายจากเรา
แล้วทำแล้วมันมีความสุขด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
สุดยอด โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ขอบคุณพี่โซมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ฝากสุวลัยมัจฉาฟาร์มด้วยนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
จำหน่ายปลาออสการ์และปลาสวยงามทุกชนิดปลาแม่น้ำทุกชนิดเราพร้อมส่งยินดี
ใช่ โทรเข้ามาได้เลย โอเคทั่วประเทศไทย
ใช่
โอเคถ้าสมมติว่าอยากเจอพี่โซเนี่ยต้องเจอได้ที่ไหนคะ
เจอที่สามกระบือเผือกนครปฐมเจอได้ที่นี่
โอเคแวะเข้ามากันได้เลยนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามานะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่โซมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนะคะ SNC Fish Shop นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะเพื่อนๆ วันนี้น้องเจลลาไปก่อนนะคะแล้วก็พี่โซเนี่ยลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่
ครับผม
EP หน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ
บายครับสวัสดีครับผม